วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เป็นภาษาของคนไทย ที่พวกเราทุกคนจะต้องรักษาหวงแหน สืบทอดไว้เป็นสมบัติของชาติ ซึ่งในปีนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเมืองเฉลียง ได้จัดประกวดแข่งขันทักษะด้านภาษาไทย ดังนี้ การเขียนคัดลายมือ การอ่านทำนองเสนาะ การเขียนเรียงความ การแต่งคำประพันธ์ และการจัดบอร์ดความรู้ด้านวรรณคดีไทยทุกระดับชั้น อีกทั้งได้จัดนิทรรศการผลงานของนักเรียน จัดนิทรรศการสวนวรรณคดีไทย การศึกษาวันภาษาไทย และศิลาจารึกอักษรพ่อขุนรามคำแหง เพื่อให้นักเรียนและคณะครูที่ชื่นชอบ ได้ฝึกทักษะ ได้ศึกษาเรียนรู้ และเข้าชมนิทรรศการดังกล่าว การจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติในวันนี้ ได้รับความร่วมมือจากครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยทุกคน และนักเรียนทุกระดับชั้น ได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันตามทักษะต่างๆ และได้ตัดสินผลการประกวดแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดแข่งขันในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้ใคร่ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการได้กล่าวเปิดงานกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองเฉลียง และเชิญชมนิทรรศการตามลำดับ
เรียน ท่านรองผู้อำนวยการ ท่าน อาจารย์ทั้งสามท่าน ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระ การเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระนะครับ คณะครูบุคลากรการศึกษาทุกท่าน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานกล่าวเปิดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองเฉลียงในวันนี้ ตามที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเมืองเฉลียง ได้จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ จะปีการศึกษา 2565 นี้ เพื่อให้ทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เป็นภาษาของคนไทย ที่พวกเราทุกคนต้องรักษาหวงแหน สืบทอดไว้เป็นสมบัติของชาติสืบไป ต้องขอขอบคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ที่ตระหนักและเห็นความสำคัญของภาษาไทย และได้จัดประกวดแข่งขันทักษะภาษาไทยด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และได้สืบค้นความรู้เพิ่มเติม ซึ่งมีการจัดนิทรรศการ